เฮ้ย กูบินมาแล้วเออเฮ้ยเฮ้ย PJY Gamer เสนอตอน แก๊งนกแสกแอร์ไลน์ปะทะแก๊งแพนด้าคะนอง ให้เสียงภาษาไทยโดยลำโพง ยังบินไม่ได้นี่หว่า <laughs> หาตัวโถม ทีมต้องการเวลสี่เอ้ย แตก
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
เฮ้ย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  เฮ้ย สวย เอ้ยเอ้ยอ่ะ เอ้ยอ่ะเออสวย Triple kill ไอ้สี่อย่างวะมึงสี่อย่างวะนิก
ยัง
ยังเหรอโอ้ย
ของเราไม่สี่ต้องรอ
อ๋อโอเคโอเค
มากลับบ้าน
attack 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 แพนด้าจ้า
Listen, baby, girl, tell me what you need.
เฮ้ยเดี๋ยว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 ต้องบินแล้วล่ะจังหวะนี้ปุ๊บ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 ไม่เข้าเลยสัตว์เดี๋ยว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  เออช่วยด้วย เออ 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 เฮ้ยเออเจ็บเออเออ ฉันจะบินบินไปทุกคนแหลงล่า อยู่ไหนอะ <laughs> ตัวไหนวะเนี่ย
อยู่ข้างบน อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ช่วยด้วย
เอาปะล่ะเอาปะล่ะเฮ้ยยัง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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่ากลางอ่ะเอ้ยเพื่อนกดผ่านฟอร์มแล้วว่ะ
อุ้ย ปับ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 นี่ไง
เฮ้ยโห
นะ
มึงบินแล้วเหรอ
บินแล้วบินแล้ว
คูลดาวเท่าไหร่
ศูนย์
มันต้องมีฮะ
ศูนย์ก็ทำได้ห้าครั้งอ่ะ ทำห้าครั้งแล้วบินชน
อ๋อโอเคโอเค เอายัง
ไอ้เหี้ย
ฟาดมันรอดฟาดมันรอด ฟาดมันรอด
ไปไหนแล้ววะ
ไปไหนอะแตก
เออ
บินไงเนี่ยหนึ่งสามครับหนึ่งสาม <laughs> เล่นตัวยากเลยเพื่อนเล่นไม่เป็น เฮ้ยกูได้ตัดเลือดแล้วนะ
เจ๊ กูขึ้นเรือ
กูดาวเท่าไหร่กูดาวเท่าไหร่
ห้าวิห้าวิ
มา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  เจอใครบินเลยนะเว้ยบอกเลยนะ กูเจอใครบินเลยนะกูบอกแล้วนะ
เฮ้ยหมา
กูบอกนะกูบอกนะกูเจอใครกูบินยับเลยนะเฮ้ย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 
เออ ได้อะ
ลงทุนห้าที
นี่แน่ เอามาดิเออ
เออ
แพนด้าหรือจะสู้สู้นกแสกแอร์ไลน์ <laughs>
คุณโดนมันขัดด้วยท่ากระโดดกระโดดทับว่ะเยอะ
เฮ้ยเออกูลืมไปเลยเนี่ยว่า zata มันบินได้ห้าครั้งต้องกดตีด้วยนี่หว่าลืม
เออ
<laughs> โอเคโอเคต้องกดตีด้วย บินสามบินสามมันไม่มันไม่โอว่ะ
แต่ถ้ามันกด transform แล้วบินมันก็ ulti ได้เรื่อยๆนะเว้ยถ้างั้นนะ
อ๋อกด transform สีฟ้า
เออ
เฮ้ย มีการประทานเกิดขึ้นกด transform มาแล้วเฮ้ยกูกูบินได้กูบินได้เรื่อยๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
วะระวะระวะระวะ สนุกว่ะ บินต่อได้ใครใครบินเข้าไปวะน่ะมึงเหรอ
โอ้โห
โอ้เชี่ยเอาเยอะจัดจัด เอา เอาเยอะจัดจัด มาดิคุณแพนด้าผมพร้อมที่จะบินใส่คุณอุ้ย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  อุ้ยช่วยด้วย
ตก
อุ้ยเครื่องตกเอ้ยหมดแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยมามากูมากูมา
ใส่นู้ดิใส่นู้ดิ
เฮ้ยโห สิบวิเลยว่ะ ใครโดนอะ
เพื่อนเพื่อน
เอ้ยมันทำกับเพื่อนเราแบบนี้ได้ไงนี่บินสี่บินสี่บ๊อบบ๊อบบ๊อบโอ้โห อะไรจ้า มีแพนด้าฝั่งนู้นครับเล่นผิวอยู่อะเฮ้ย ใครอะ เฮ้ยทำไมคนนี้โหดจังเลยอะ มิสเตอร์ซาเซม
เอ้า
อะไรวะ
นี่กระตก
เฮ้ยมากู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 มา โหแม่ง แม่งออกกันเวทแล้วปะเนี่ย <laughs> กูเริ่มเริ่มไม่เข้าแล้วนะ
ก็คือเพื่อนคือเพื่อนไม่ออกตัดเลือดอ่ะ
เออ
มีมึงตัดเลือดคนเดียว
เออ กูกูมีกูมีกูไปไหนล่ะแพนด้าไปไหนล่ะไปไหนล่ะนี่แน่เฮ้ยอย่าทำกูเฮ้ยเฮ้ย transform transform ทะลุทะลุไปแล้วทะลุหนีไปแล้ว เคาะไปหนึ่งที transform ได้ transform สีเหลืองตีเร็ว เฮ้ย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 เลือดหมดเพื่อน เฮ้ยเบาได้เบาโอ้โหใครวะ กลับบ้านกันวันเล่นหมดเอ้ยโหเอาปะล่ะมึงจะเอาปะล่ะนิก
มาดิก็บินเออ
เฮ้ยโอ้โหเชี่ยกูโดนตัน ไปหาเล่นกันได้นะครับ เฮ้ยเรามาเฮ้ยอะเฮ้ยอะเฮ้ยอะโอ้โห
อุ้ยโอ้โหไม่ขึ้น นี่มันกันเวทหมดแล้วว่ะ
ใช่เหรอ
เออ
โหเชี่ยแม่งยังอึดเลยแต่ละตัว
ผมพลังบินอ่ะ
เฮ้ยแต่พลังบินว่ะพลังบินพลังบินมันชนะทุกสิ่งว่ะเฮ้ย เดี๋ยวกูออกเสื้อฟ้าสโลให้หนึ่งอันแล้วเดี๋ยวกูเจาะละขึ้นเจาะเวทละ เฮ้ยอะไรอ่ะใครอ่ะ อืมบินสี่ไปหนึ่งทีโหโคตรอึดเลยอะไรวะอึดจังวะ ปิกกะปิกกะแป้งดาปิกกะปิกกะแป้งดา สักหน่อยปะล่ะ สักหน่อยปะล่ะสักหน่อยปะล่ะโอ้โหไม่เข้าบอกเลยว่าไม่เข้าครับ <laughs> ตอนนี้
ต้องรอเจาะ
โห โหไม่เข้าเลย กูว่ากูรอไม่ไหวแล้วกูต้องขึ้นต่อเวทแล้ววะไม่ได้ละไม่เข้าเลย ไม่เราจะไม่เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ เฮ้ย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 โหมันตามเพื่อนเราดูดิ มันตามเพื่อนเราดิ ยอมได้เหรอวะ โอ้โหเชี่ยยอมยอมไปเถอะสัตว์ไม่เข้า <laughs> เอาแล้วแต่ late game
มันต้องเจาะอ่ะเอ้ย
เกมไม่แย่ยังไม่ได้เจาะเลยไม่มีตังค์
แล้ว
พอแล้วว่ะต้องฟาร์มแล้วว่ะไล่ฆ่าไม่ได้แล้วว่ะ ฟาร์มกันนะ เฮ้ยไม่โอ้โห ได้อยู่ตัวนึง เฮ้ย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  เกินไปหรือเปล่าวะ อุ้ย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 เชี่ย
ด้วยอีมันโดดไม่มันโดดหมดแล้ว
เฮ้ย กูบินต่อเนื่องบินรัวๆบินรัวๆเอ้าเชี่ยตกเครื่องตก ไอ้สัสเครื่องตกเอ้ยเอ้ยยายใจเย็นอ้าวอ้าวอ้าวยังรอดอยู่โอ้โห ทำบุญวัดไหนวะเนี่ย เกิดอะไรขึ้นน่ะ เฮียมันทำร้ายเพื่อนเรา
เฮ้ย ที่มันเอาจับ
เออตายซะ เฮ้ยเราตายสามเลยเหรอ
นี่เอาเยอะจัด
เฮ้ยอย่าอย่าโดดไม่ เฮ้ยกันบ้านก่อน เฮ้ยตรงนั้นเกิดอะไรขึ้น โอ้ยมาช่วยไม่ทัน โอ้โห ทีมเราออกเจาะเวทหมดแล้ว เล่นไปเล่นมาตึงกับโหมดธรรมดาเนี่ย <laughs> เชียสิบสามนาทียังไม่จบเลย
ขอโทษขอโทษขอโทษพ่อหนุ่ม
เฮ้ยกูบินมาแล้วเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสวยโอ้โหเฮ้ยเอาดิเอาดิเอาดิเอาว่ะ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 เฮ้ย
เออมึงโตดิ ไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าทำเพื่อนกูโอ้โห อุ้ยเชี่ยเอาแล้วว่ะตายหมดตายหมดตายหมดนกแสกนกแสกเราจะสูญพันธุ์นกแสกจะสูญพันธุ์เอ้ยนกแสกสูญพันธุ์แล้ว <laughs> ก็ดักตรงนี้ไอ้ฟา
ไอ้ยาไอ้หนุ่ม
เฮ้ยใครอ่ะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูบินห้าไอ้สัตว์กูบินห้าเชี่ยเชี่ยโอ้โห
มันด้วย
ศึกนกแสก นกแสกแอร์ไลน์กับ กับแพนด้า แก๊งแพนด้าคะนองไอ้สัตว์โอ้โหสุดพันว่ะ
คือมันโดดครับก็คือแบบมีกูบินไม่ขึ้นแล้วอ่ะ
ศึกชิงเชี่ยอะไรวะเนี่ย ศึกชิงยอดนักสัตว์ไอ้สัตว์ ศึกชิงยอดนักสัตว์ เออ
ตลาดไอ้
ไอ้เหี้ยฮาวอ่ะชอบอ่ะ
ปั่น
แก๊งแพนด้าคะนองเวสแก๊งนกแสก